เสียศาสตร์เสียสร้างหางยาวสนุกเก่ง เสียไก่กลุ่มหางสั้นเก่งบ่เป็น เจ้าตื่นมื่นตาเกียไก่พี่น้องเบิดแล้วแนวกินน่ะไก่ค่อยอ่ะตายหาบ่มีแนวกินแล้ว เอา เว้าแน่ก็ตื่นติสูกินไหมอุ้ยไก่ตัวนั้นคือหน้าลายคือมันเป็นหูดแต่ว่าเนาะ อ้าวคือเป็นโรคเป็นภัยแต่ละลูกให้พ่อเบิ่งด้วย มาเบิ่งด้วยให้พ่อเบิ่งด้วยโอ้ยบ่ให้เบิ่งนั่นแหมพี่น้องหน้ามันเป็นหยังแหน่ บ่ได้เบิ่งมาโดนเติบ มาหยับมาให้พ่อเบิ่งด้วยโอ้ยให้เบิ่งแหน่ เฮ้ยจะแม่นแพงเจ้าของให้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกูบ่เอาตอนให้มึงกินดิ หยับมา ตัวน้อยตัวแค่ดีอยู่แต่หน้าแห่งเป็นโรคเนาะนี่เนาะ มามาลูกมามามาจับโซ่เนี่ยโอ้ยบ่ให้โซ่พี่น้อง เนี่ยหลายเติบอยู่กอพี่ คุณนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเป็นซี่แล้ว ตื่นขึ้นมา บ่ฮ้อนบ่อัน ได้ฟิงไฟย้อนดอกมันบ่อันนี้อันบ่หนาวปานใด บรรยากาศเป็นจังซี่แล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นอ่อนซ้อนบ่พุ่น ตัวน้อยๆเลี้ยงลูกเจ็ดตัวแปดตัวเลี้ยงได้เนาะสรรพสัตว์ บัดคนเฮาสมัยซุมื้อนี้เลี้ยงลูกสองคนก็ว่ายากเบิ่งมันเปียงเบิ่งมันเป็นตัวอย่างพุ่นเปียง พุ่นน่ะ แปดตัวเลี้ยงลูกเสยนั่นน่ะเสียพานาแพ้บ่มีให้ลูกใส่แล้วตุ้มลูกเอาได้ยามกลางคืนนั่นน่ะ เออ บัดนี้นี่บ่มีเงินเดือนเงินดาวเด้ตื่นมาหาสู่ลูกกินนี่น่ะเก่งเป็นตาไน คนก็เกียอยู่แต่แห่งวิทย์จากคนเกียแม่นั้นไปหาเคียกินเนี่ยหาสู่ลูกสู่เต้ากิน บัดคนเฮาสมัยซุมนี่โอ้ยลูกสองคนสามคนก็จมว่ายาก เบิ่งสรรพสัตว์เป็นตัวอย่างเปียงพุ่นละแม่ <laughs> เอาเอาเอาตอดกันไก่ตอกพี่น้องไก่ตอก บรรยากาศยามมื้อเช้าเอาไฟอันนี้คือหงอามตามคือบ่ได้ปิดมันเนี่ยปิดหม้องใด โซลาร์เซลล์ ฮะ ข้างหลังติ เนี่ย เนี่ยเอาหม้องไหนบัดนี้ นี่ติ โซลาร์เซลล์ เอากระต่ายไปได้เบิดล่ะว่าสิโซ่กระต่ายมาเบิ่งกระต่ายดิ อัศจรรย์ใจแค่หางแปะๆสังมากอมลงนัง บัดกระต่ายหางแปะๆบัดกระแตหางป้อมๆก็ยังกอมนางเปลี่ยนแล่นไปแล้วแล่นไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นนี่บ่ทันแล่น บรรยากาศยามมื้อเช้า บ่ได้มาเว้ากับเพิ่นปานใดเพิ่นอยากแคะคนแน่เด้อ โอ้ยผักบ่ได้เอาลงรถอืมเอาเว้านำแน่บ่ล่ะเว้านำแน่โอ้ยอีหล่าก็ตัวแม่ก็เดี๋ยวแต่ตัวแม่บ่เอาตัวผู้ปล่อยให้บอกมาคันตัวผู้เซิงกันได้ออกลูกหลายหลายแล้วเลี้ยงบ่ไหวเลี้ยงบ่ชนะกินหัวอาหารเปียงเป็นตาไนก็เลยเอาแต่ตัวแม่ปล่อยไว้ตัวผู้ขังไว้ในคอกพุ่นเซาเซิงกันสูว่าบ่มีเวียกเซิงกันแล้วออกแต่ลูกให้กูเลี้ยงมา <laughs> เบิ่งธรรมชาติยามมื้อเช้าส่ำนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ไปหาเที่ยวถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอทางใดหรือถ่ายอยู่เรือนอยู่ซานเจ้าของส่ำนี้เด้อคลิปนี้เด้อสวัสดีครับสวัสดี